สบายดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับผม มาพี่น้องครับเอามาตามกันต่อนะครับผมกับแนวทางรัฐบาลไทยของงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2568 นะครับสำหรับแนวทางชุดนี้เป็นแนวทางใหม่เด้อพี่น้องเด้อแนวทางใหม่สถิติก็ดี ตัวเลขก็ไม่เยอะนะครับผมเลขกับตัวเลขบ่หลายตัวนะครับผมเนาะน่าติดตามน่าลุ้นน่าล่องเอาไปไว้เป็นแนวทางกันนะครับผมเนาะเห็นสถิติมันดีแล้วก็ตัวเลขก็ไม่หลายตัวนะครับผมเนาะ ก็อยากมาลองให้พี่น้องเอาไปไว้พิจารณากันไปเป็นข้อมูลกันอีกชุดหนึ่งนะครับผมเนาะสำหรับแนวทางชุดนี้นะครับผมเนาะหวยซองของหมิงเฮยนะครับผมเนาะแห้งๆพี่น้องครับผมเนาะรอบที่ผ่านมาพี่น้องให้หาเม็ดเดียวตัวเดียวพี่น้องครับผมเข้า50เนาะ แล้วเลขหลักร้อยก็อยู่นี่นะครับผมหลักร้อยหรือว่าเราไปจับวินกันเป็นเลขหลักวินก็ได้พี่น้องครับผม นะครับผมเนาะก็มี2หาอยู่นี่พี่น้องครับผม2กับหาเขาอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะถ้าเฮาเอาชุด4ตัวนี่ไปจับคู่จับวินก็ลองเบิ่งพิจารณากัน ก็ คือถือว่าได้อยู่พี่น้องครับผมเนาะเด่นหาเขา50นะครับผมเนาะ50แม่นๆเลยพี่น้องครับผมเนาะเอา วันนี้ได้อพี่น้องเด้อ16 สิงหาคมนะครับ16 สิงหาคมมาสั่นครับผมพูดว่าเป็นเลขบนนะครับผมพูดว่ามันเป็นเลขบนแต่ว่ามันออกล่างเนาะแต่ว่ากระบนกับล่างนะเลขมันบ่หลายตัวเลขมันแค่อยู่สองคู่นะครับผมสองคู่สองชุดเนี่ยไปเล่นบนเล่นล่างก็ได้นะพี่น้องเนาะ ตามธรรมดาถ้าเฮาเล่นนะครับผมคนเล่นเขาก็เล่นบนเล่นล่างนะพี่น้องเนาะมันเป๊ะๆบ่ได้ดอกพี่น้องครับผมเนาะเอานี่เด้อพี่น้องเด้อรอบนี้นะครับผม16 สิงหาคม 2568งวดนี้ให้เด่น7พี่น้อง7บน7ล่างก็ได้พี่น้องครับผม0727พี่น้อง ส่วนเลขคู่4ตัวเลขวินนะครับผมเลขหลักร้อยเนาะเพิ่นให้หลักร้อยอยู่นี่พี่น้องครับผมแต่ว่าเราอยู่ในเฮาลองไปจับวินจับคู่เบิ่งก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ86 83 81นะครับผมเอาเด่น8ลองเบิ่งเด้อ83 86 81มันสิแม่นคือความผมบ่นะครับผมเนาะ ถ้าผมจับเอาอยู่นี่ก็ลองเด้อมัก8อยู่งวดนี้ก็ได้ครับผม8 81 83 86นะครับผมเลขดังกับ85แต่ว่ามันสิออกว่า85นะครับผมมันสิบ่ออกใกล้ๆเคียงกันบ่เนาะพี่น้องเนาะ เอาลองเบิ่งเด้อมันจะมาคือผมว่าบ่พี่น้องครับผมลองแคปหน้าจอไว้เป็นพยานซอยกันเด้อพี่น้องเด้อเอาเด่น7พี่น้องครับผม7027นะครับผม707กับ27บนล่างได้นะครับผมเนาะเลขหลักร้อยก็อยู่นี่ผู้ใดมากก็ลอง พิจารณาเอานะผมนะครับผมเนาะเอาตามนี้พี่น้องครับผมเป็นแนวทางใหม่นะครับผมแคปหน้าจอเอาไว้เป็นแนวทาง เบิ่งกันสักก่อนก็ได้เนาะพี่น้องเนาะรอบหน้าถ้ามันเข้าเฮาก็ไปตามต่อก็ได้ผู้ใดบ่มักถ้าผู้ใดมักก็จัดไป07บ่พี่น้องครับผมอ่ะ0ก็หลายรอบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ04ยังบ่เห็น07ก็ยังบ่เห็นได้พี่น้องครับผมบ่แน่นะครับผมเนาะเอาตามนี้พี่น้องครับผมให้เฮงปังๆนะพี่น้องเด้อไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม